เอ้ยวอกินวอกินเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาไอว่าดิเพี้ยรูควาเซเวซีฟเพี้ยนวอกินวอกินเซเวซีฟหินไฟใส่บ้าต่อที่ตู้ควายเซเวซาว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 เซเซาวโอ้ยละเอียดซเวโอ้ยเข้ามาเสเข้ามาเกสเข้ามาเกสสแตนด์โฮกเข้ามาเกสโหายเดียววอยส์หายเดียววอยส์หายเดียววอยสว่าเขาเซาหรือเขาเซาโย่มาต้ามีบิวเลต์ผีหายมาต้าโอวอกิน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 เนี่ยวอกินเนี่ยแคปฟูเดเชิร์เชื่อขับมิสขับมิสไฟมีกฟมีไฟมีอินเปิด ไอวาวอกินเอวานวอกินลุกเสาลุกเสาอีทเพี่อนเสาเพี่นไอวาเสาอีซิฟ่ะแกหไฟตู้ที่ตู้ไเสาอีซิฟ้าเสาอีซิาเสาอีซิาไอคิลิิคิลิคิลิกคิลิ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 กอวอกินคิลิกเอวอกินคิลิกเอวอกินเอวาวอกินวอกินวอกินวอกอวนวอกอินวอกอินฮิวคิมฮิวนอยฟคิมฮิวนอฟวาคิิวินอินไอวาวอกินวอกินวอกินเอวนปินเอวอกินินอวอินินอวอินินอวอินิิวหนเอ้าคิิวินเอย โอ้โหวาลูกนอตทิฟนอตทิบอเนยทาวเวอร์อชวอีกฝ่ายโอ้ีู่้ัดอทีาทาวเวอร์อทีาทาวเวอร์นายส่คำ่าคำาคคำาคคำาเคำ่าเวสคำ่าเคำ่เสคำเคำเคิวีใส่คิใส่คิวีใส่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้คิวตีใส่คิวตีใส่โย่คิวคิวมินิวอลนะคอ้าิวคิวเลยคิวเลยคิวเลยคิข้างหน้าหน่อยคิวเดเมคือาไว้คิวเดเมคิวเดเมสคิวเดเมสเาไวคิเดิวเดเมคิอาเม ไอเตอเทออกเนี่ยคิเเมช่คิเเมทฮิลเลอร์ฮิลลอร์อีไฟโทวอลคิทสปิดโอเค